แต่อยากจะฝากคาถาพระพยอมมือทำให้รวย หวยทำให้จนมาเทศบ่อยที่สุดก็คือให้ยกมือขึ้นสู้ มือทำให้รวย มือทำให้รวยหวยทำให้จน
อืม
คนเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวเพราะหวยนี่ไม่ใช่น้อยนะ
ครับ
เคยมีคนหนึ่ง ฐานะดีพ่อแม่ มีนามีสวนมีบ้าน เล่นจนขายบ้านขายสวน หมดเลย ศพแม่ไม่ได้เผาต้องรอให้เขาล้างป่าช้า เป็นฐานะที่เรียกว่า ดีมากๆคนหนึ่ง ในแป้นคลองนั้น
แต่หมดตัวเพราะหวย
แต่ หมดตัวหวย
ไม่ว่าจะเป็นใต้ดิน บนดิน
มันมันเหมือนผีสิงนะ
ครับ
เวลาตามหวยเนี่ยเขาเรียกสมัยนู้นเขาเรียกดักแทงตัวเนี้ยมันต้องออกสักวันหนึ่งนะเขาเรียกไล่เป็นตัวตัว
<laughs>
มันไม่ออก อุ้ยตามมาหมดตามไปตามมาหมดตัว หมดทุนพอหมดทุนออกพอดี
อ๋อ
เช่นเราเก่งไว้ตัวเนี้ยนะ
ครับ
สมมติเลขเก้าเนี่ยมันไม่ได้ออกมานานแล้วเราไล่ดูไอ้ตัวนี้ไม่ออกมานานนี่ ก็เลยก็เลย ดักมันเลยเดี๋ยวมันต้องออกแน่ๆปรากฏมันดันผ่าดำน้ำอีกนานนะดิตอนนี้เราไล่ไปทุกวันทุกวันทุกวันทุกงวดทุกงวด มันไม่ออก ตอนอาตมาเป็นฆราวาสก็แทงบ้างตอนหลังมานี่มาบวชแล้วเนี่ยตอนแรกยังไม่รู้ยังไงยังเผลอเล่นไปสองงวด
เอามีเผลอด้วยนะครับอาจารย์
แล้วแล้วถูกถูกรางวัลอะไรฮะ ห้าพันบาทอะไรสมัยนั้นนะนะ
ครับ
แล้วตั้งแต่นั้นมาพอฟังบอกพระยังเล่นหวยยังอยากรวยตัดสิน ตัดใจไม่ได้อย่าบวชดีกว่าอะไรต่างๆผลที่สุดตั้งแต่นั้นมาไม่เคยแตะอีกเลย
ครับ
มีโยมใส่บาตรมาก็มีนะโยมใส่บาตรหวยมา แต่มาไม่แตะต้องเลยให้เด็กที่มันตามไป
อ๋อ ใส่มาให้เป็นใบๆอย่างนั้นเหรอฮะ
อืมเคยถูกเลขท้ายครั้งหนึ่งเห็นเด็กไปรับ
ครับ
ถูกเลขท้าย ก็เท่าไหร่พันหรือสองพัน
พระอาจารย์ครับ อย่างกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ คนซื้อหวยก็ซื้อ คนจ่ายก็ไม่ยอมจ่าย อย่างเงี้ยพระอาจารย์มองว่าใครผิดใครถูกยังไงครับ
มัน แน่นอนอ่ะบางทีมันแทงมันถูกกันเยอะ
ครับ
เจ้ามือมันเจ๊งจะเอาที่ไหนมาจ่ายอ่ะแต่มันก็ไม่คิดไอ้งวดที่มันได้กำไรอ่ะมันคิดแต่งวดที่มันเจ๊งอ่ะถูกกันเยอะ มันก็จ่ายลดครึ่งก็มีนะ
ครับ
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีไม่จ่ายเลยก็มีไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แย่ นั่นคนเล่นหวยเนี่ยเสียเปรียบ คนเดินหวยเดินโพยเจ้ามือ กองสลากยังไงก็ได้เปรียบ ประชาชน ที่หวังจะรวยก็หวย อาตมาให้ข้อคิดว่า เหงื่อทำให้รวย หวยเนี่ยจะทำให้จน รวยด้วยเหงื่อ ดีกว่ารวยด้วยหวยรับรอง มั่นคงยั่งยืน ถาวร ถ้าเราไปเสี่ยงกันไปมาแล้วมันหมด ถ้าเก็บเงินนะ
ครับ
ตั้งแต่เล่นเล่นเล่นหวยไปเนี่ยอามาว่าเท่ากับเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะสำหรับคนบางคนนะ
โอ้บางคนซื้อบ้านซื้อรถได้เลยนะครับ
ใช่ ถ้าเก็บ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  มันก็มีคนบางคนนะ งวดหนึ่งก็ต้องแทงแต่เขาไม่แทงก็เงิน ยี่สิบบาทแปดสิบบาทใส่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  โอ้ได้ตั้งหลายแสนนะ
โอ้
ถ้าไปแทงหมดป่านนี้ก็อาจจะอดก็ได้